สวัสดีทุกๆคน วันนี้น้องนะ น้องเขาผมแบบว่าซอยมาค่อนข้างจะแบบว่ามันไม่ได้เท่ากันเนี่ยดีไซน์ไม่ถูกทีนี้ว่าเขาจะมาให้ซ่อมแก้ผมใหม่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะสั้นข้างยาวข้างแล้วก็หนาเป็นกระเดิดเหมือนขาดตอนนะเนื้อรักขาดตอน <laughs> นี่เราจะสับความหนาตรงปลายปุ๊บแล้วเราก็จะซอยลบเหลี่ยมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราจะหนีบก่อนนะคะ นี่ขั้นแรกเราก็แก้ปัญหาไม่ยากเพราะปลายนี่มันจะงุ้มเกินเป็นบ๊อบเกินเราก็มาสับความหนาพอสับความหนาแล้วก็ซอยไล่เนาะ ขั้นแรกสับความหนาก่อนแต่ผมนี่จะหนีบไม่ต้องแต่มันก็ต้องนี่นะอีตรงนี้คือไม่ผ่านเยอะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเด็กคนนี้แมวว่าทรงผมมันแมวไงเอามาดู เหนื่อยยังยีเรื่อง เดี๋ยวดูดฝุ่นลุกไม่ไหวเพราะบ้านไม่ได้กวาดเลยสักที่เพราะรีบไปทำบุญอันนี้เนี่ยผมมันจะบ๊อบเกินเราก็มาสับความหนานะคะ สับความหนา รับสอนเป็นคอร์สก็มีนะคะ ซอยอย่างเดียว จะเอาวันที่กี่ทรงก็ได้ พอนี้เสร็จแล้วเราก็จะไม่คล้ายบ๊อบแล้วนี่เราก็จะไล่ แค่ปลายอย่างเดียว อีตรงไหนที่มันหนาแล้วแหว่งเนี่ยเราก็จะสับให้มันดูเสมอกันเนาะ อันนี้เป็นสวย มันจะไม่เป็นไอ้นี่แหละ ยายเอื้องขอน้ำให้พนาทีสะอึกอะ กินข้าวไม่ได้กินน้ำรีบ ชีวิตป้าเนี่ยมันเวลาไปไหนปุ๊บเนี่ย มันมีเหตุการณ์ต้องตื่นเต้นตลอด ถ้าเกิดอยู่บ้านเฉยๆไม่เท่าไหร่อะนี่เราก็ลบเหลี่ยม ลบไปเลยเราไม่ต้องกลัวเอาแค่ปลายๆเราไม่ต้องเอาบนเขานะเนี่ย พอลบเหลี่ยมปุ๊บมันก็จะมาสวยเลยไหม หิวแต่น้ำ อวบก็เพราะน้ำนี่แหละ สับแบบไม่ต้องไปสนใจเลยเอาย่ำไปเลยอันนี้เห็นไหมเสมอเลยไหมแก้ปัญหาง่ายๆเดี๋ยวพอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหนีบ แล้วเราก็ไล่ปลายนิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนหนีบกันก่อนนะคะ อันนี้มาดูนะคะนี่เราหนีบแล้วนะเมื่อกี้เราสับความหนาแล้วเพราะผมมันจะบ๊อบเกินอันนี้พอสับความหนาเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่เนาะ ไล่ให้มันเป็นผมซอยอ่ะไม่เสมอกันไล่ปลายนิดเดียว แค่นี้ก็สวยแล้ว ต้องอะไรมากมาย นิดนิดนิด การทำผมอย่าไปผีผามต้องค่อยๆใจเย็นนะฮะ ต้องบอกลูกค้าค่อยๆอย่ารุนแรงพอรุนแรงไปแล้วแก้ไม่ได้ อันนี้ก็เลี้ยงยาวแล้วแหละ นี่เราก็จะไล่ วิธีแก้ง่ายๆแต่ว่าอย่าไปซอยเขาเยอะนะค่อยๆเล็มคือ คอซอยฝาโยกไปซ้ายซอยซ้ายโยกมาขวาแล้วมันจะทำให้ ผมอ่ะไม่เป็นขั้นตอนไงมาตัดตอน อันนี้ก็จะสวยแล้ว ไม่สายยังไม่สายยังที่ไม่สั้นเกิน นี่เราก็ล็อกอย่างนิดนึง ความยาวไม่ต้องยุ่งมากเพราะว่ายุ่งก็ไม่มีแล้วผมหมด แต่สีสวย
สีผมอะ
สีผมสวยใช้ได้อยู่
จำไม่ได้แล้วว่าผสมอะไร
น่าจะเป็นบอลทองบอลน้ำตาลแดง
บอล
บอล
มันข้างกล่องมันเขียน อะไรนะบอลไทเทอะ
โอ้ มันก็คือน้ำตาลแดงเนี่ยผสม
แล้วก็ บอลไทเทผสมกับบอลควันบุหรี่ แล้วผมมันเป็นสีทองจริง
มันก็กลายเป็นทองนี่แหละ โอเคไหมได้แค่นี้แหละ นะ
ก็ยังดี
โอ้ก็ยังดีเพราะว่า อะไรซ่อมมากไม่ได้ก็ได้แค่นี้แหละอันนี้ก็ลบเปลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้ก็เราก็เลี้ยงยาวแล้วจบไม่มีปัญหา นี่สับความหนาวก็ไม่ขาดตอนแล้วนะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะซ่อมให้น้องแล้ว อันนี้ก็ให้น้องเลี้ยงยาว ผมเสียผมอะไรก็มาซ่อมได้นะคะรับค่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลุกเลยคุณนายไวเกินเดี๋ยวให้ดูตรงผมก่อนอันนี้ก็ตอนแรกมันดูเป็นบ๊อบเกินที่สั้นเราแก้ไม่ได้มากเราก็สับความหนาให้มันไม่กลายเป็นบ๊อบกลายเป็นผมซอยนะคะนี่ อันนี้ก็สวยแล้วนะคะ
ไม่เจอหน้า
ใช้ได้ลูกค้าก็น่ารักขี้กุ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งวัน
สวัสดีทั้งหมด